ดีค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผู้กำกับโทรมานี่ตกลงออกหมายจับทั้งสองเลยใช่ไหมคะทั้งสองคดี
อ่าทั้งสองเคสนะ
ใช่
เคสแรกที่เรียนท่านไปวันนั้นว่าที่ว่าข่มขืนเด็กตั้งแต่อายุแปดขวบอ่ะอันนั้นออกก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ออกก่อนค่ะ
แล้วเสร็จแล้วที่ว่าข่มขืน เอ่อลูกเพื่อน ที่จะคลอดเดือนกรกฎาเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งออกกฎหมายวันนี้ครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าปัญหาต่อมาเนี่ยคือไอ้เจ้าคนที่ อ่าข่มขืนลูกเพื่อนจนท้องแปดเดือนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อตอนนี้น่าจะหนีไปอยู่แถวหลังสวนชุมพรตอนนี้กำลังเช็คอยู่ฮะ
อ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไร
อ่าและที่สำคัญคือโทษนะฮะเหมือนแบบ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอันนี้ลูกน้องพูดมาคือแบบเป็นคนที่แบบ นอกจากตัวลูกที่ไปข่มขืนแล้วก็ยังไปได้แม่เขาด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอฮะ แม่ เหรอฮะอ๋อ
ใช่ฮะ
มันทำไมอย่างนั้นเนี่ยนะ ไม่แปลกๆนะ
ฮะ คือแบบคือแบบแย่มากๆประมาณนั้นนะครับ
อืมอืมแต่แม่เขาก็ไม่ได้บอกใช่ไหมหรือเขาบอกเราหรือเปล่าเขาบอกผู้กำกับหรือเปล่า
อันนี้อันนี้พอดีพอดีทางสารวัตรสืบผมเขาไปเช็คข้อมูลมาเพื่อว่า
เหรอฮะ
จะเตรียมตัวจับครับ
อ๋อค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวถ้าถ้าไงถ้าเกิดจับได้ยังไงนะช่วยช่วยบอกพี่อีกทีหนึ่งนะคะค่ะ
ครับผม ฮะ ได้ครับได้ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะผู้กำกับ
ครับผมครับผมครับครับครับได้ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อื่นโดยข่มขืนด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ กระทำชำเราเด็กอายุ ซึ่งไม่ถึง ซึ่งไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม กระทำชำเราเด็กอายุ
แว่นตา
ยังไม่เกิน
ในซ่า
สิบสาม ปี ซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือสามีของตน โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม กระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ยินยอม กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม กระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี โดยใช้วัตถุหรืออวัยวะอื่น ซึ่งมิ